สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตอนที่ทำงานอยู่พัทยานะครับ อยู่พัทยากลางครับผม ก็อยู่ตรงชนจันทร์โรงแรมนะครับ โอเคนะครับผม เข้ามาในซอยน่าจะมีร้านเจ๊จุกนะครับผม มีหลายสาขานะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนที่ทำงานอยู่ เมืองพัทยานะครับผม ทำงานร้านอาหารตามสั่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ผม เอา FC พี่น้องเรามาซบ น้ำทะเลนะครับผม น้ำทะเลกว้างใหญ่ เท่าไหร่นะครับ โอ้โห กว้างมากนะครับ น้ำนี้ก็น่าจะบางครั้งก็มาเยอะนะครับ บางครั้งก็น้อยลงนะครับผม เพราะว่ามันไม่ปกตินะครับ น้ำทะเลมันก็ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า น้ำบางครั้งมันน่าจะขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับ บางครั้งก็ลงไปอยู่ สล่างนู่นเลยครับผม นี่นะครับ ตอนที่ทำงานอยู่พัทยานะครับ ก็มีวิดีโอมีคลิป เอามาฝาก FC พี่น้องทุกท่านนะครับผม นี่ โอ้ สะพานตรงนู้นก็น่าจะเป็นวัดจิงตาภวันนะครับผม เคยไปประจำนะครับ อยู่นู่นก็เคยไปประจำนะครับผม นี่ มาชมวิวบรรยากาศกันนะครับ อ้าว ตอนที่อยู่พัทยาไม่มีร้อนเลยนะครับ ไม่มีเลือดเลยนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นดีนะครับ วิวก็สวยนะครับ เย็นดีตลอดเลยนะครับ อยู่นู้น เพราะว่าอะไร มันกว้าง ไม่มีไม้อะไรมาอยู่เลยนะครับ เพราะว่าลมมาตลอดนะครับ อากาศดีมากนะครับผม นี่นะครับ ขอบคุณมากๆ FC ที่มาชมกันบ้างนะครับผม เพราะว่าเอาคลิปที่ตอนที่ผมอยู่นู่นมาฝาก FC นะครับผม สวัสดีครับ เรามาดูไปเรื่อยๆ นะครับผม ร้านมันใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าร้านใหญ่มากนะครับ พนักงานมีอยู่ 30 นะครับผม ร้านใหญ่มาก โต๊ะมีอยู่ 120 นะครับ น่าจะมาวางอยู่ เนี่ย หาดทรายนี่แหละครับ ชายหาด เนี่ย มาวางอยู่นี่ ต้นมะพร้าวก็เยอะมากนะครับ ต้นมะพร้าวนี้น่าจะเป็นคนฝรั่งอะไรต่างชาติต่างด้าววิ่งเล่นออกกำลังกายนะครับ นี่นะครับ โต๊ะตอนที่ลูกค้ามาสั่งกินอาหารนะครับ นี่ไง ชมวิวบรรยากาศกันด้วยครับผม เพราะว่านั่งกินข้าวก็อากาศไม่ร้อนนะครับ เย็นดีมาก ลม แรงนะครับ วิวสวยนะครับ นี่ไง โอ้โห ลูกค้าชอบนั่งอยู่นี่แหละครับผม นี่ก็มันชอบเข้ามืดๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าลูกค้ามากินข้าวก็ไม่ร้อนไม่เลิดอะไรเลยครับผม นี่ครับ ตรงที่อยู่หาดซ้ายนี่ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 30 โต๊ะนะครับ นี่เราเข้าไปดูกันว่าร้านใหญ่กว้างเท่าไหร่นะครับผม ร้านใหญ่มากนะครับ นี่ตรงที่ปั่นจักรยานเล่น แล้วก็มีคนออกกำลังกายบ้างนะครับ นี่เราเข้าไปชมกันในร้านบ้างเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นอย่างไรไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่ามันเจ๊งแล้วไม่เจ๊งไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่ายังอยู่ไหม ผมก็ออกจากนั่นมานานแล้วนะครับ ประมาณ 4 ปีแล้วครับผม 5 ปีแล้วนะครับ ไปอยู่ที่นี่ประมาณ 2 ปีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พา FC ชมในร้านนะครับ ชมวิดีโอนี่นะครับผม นี่ร้านใหญ่มากเลยครับผม นี่ไง โต๊ะนั่งกินข้าวนะครับ ลูกค้าน่าจะจองโต๊ะกันมาเยอะมากเลยนะครับ ตอนที่เราอยู่กันนะครับผม มารถทัวร์ประมาณห้าคัน สี่คันนะครับผม นี่ไง นี่ พนักงานน่าจะอยู่กันชายหาดนู่นนะครับผม ที่จอดรถก็กว้างมากนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ดูไปเลย นี่คนออกกำลังกายวิ่งอยู่นี่นะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ นี่นะครับ ที่จอดรถนะครับ กว้างเท่าไหร่พี่ โอ้ กว้างเท่าไหร่นะครับ โอ้โห กว้างมาก นี่ไง ที่จอดรถนะครับผม กว้างมากๆเลยนะครับ